การเสิร์ฟของตึก เกิดมาเสิร์ฟ
เอากล้องแน่
เสียงอาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใด ต้องขออภัย คืออยากให้พี่น้องเขาได้เห็นว่าการเสิร์ฟ การเสิร์ฟของตึก พี่น้อง คณะของกลุ่มฝ่าหวนหมู่สองนะครับ เดี๋ยว ให้เพิ่นโชว์ได้อยู่ให้เพิ่นโชว์ได้อยู่ว่าเป็นหยังดอกโชว์จักน้อยจะค่อยผ่านไป เพราะว่าขบวนเขาบ่ทันมา ให้คุณแม่แล้วห้องจบครับอยากฟังแล้วห้อง หลายคนเขาได้ฟังได้เห็นเนาะ เสียงมันบ่ค่อยได้ยินปานใด นะครับ เดี๋ยวนี้ขบวนเซิง อ่าขบวนเซิงหลายคนก็ต้องเห็นเพิ่นมานะครับผ่านไปแล้วหนึ่งขบวนหนึ่งขบวนของเรา นะครับ ขบวนเซิงพาพาเหตุต่างๆของขบวนต่างๆฟ้อนกันไป นะครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่ผู้หลกล้วนท้องเหลืองนะครับ แต่นำทีมทหารสามัคคีผ่านไปนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้อยู่หน้ากองเลิกการนะครับ เป็นการแสดง ของกองยาวของตุ้มของคณะของตุ้มบ้านฟ้าฮวนหมู่สองนะครับ ของตุ้ม บ้านฟ้าฮวนหมู่สอง อ่าซ่อนอยู่นี่เออซ่อนมาที่หนูหลับซ่อนมาที่หนูหลับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอไม้ขึ้นเลย เอาไม้มาขึ้นเลยมันหอน ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณแม่ อ่า คุณแม่แม่บ้านคุณแม่บ้านหมู่สองนะครับคณะกองตุ่ม นะครับขอบคุณหลายๆครับ อ่าครับสำหรับขบวนเชิญ ด้านทางในห้องไผ่ผู้บ่ทันได้ขอมูลเลย ขบวนเชิญนะครับ อ่า ไผ่หนี โรงเรียนมันแถวพวกเมืองบอกครับเอ่อคือจะแมนนะครับลูกหลานโรงเรียนมันแถวพวกเมืองนะครับ
นี่เขาว่าสิเรียนให้เต็มที่
ครับแม่นครับปล่อยให้
เต็มที่
แต่ละคณะปล่อยให้เต็มที่
ประกาศเลย
แม่นครับ ปล่อยให้รายละเอียดเต็มที่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งจุใจนะครับคุณแม่สมควรเขาหอมกันเด้อหาหอมหา เราเราเห็นว่าเห็นว่านี่ บ่เห็น เออเป็น คณะเสื้อของผู้ใหญ่โสรส เอาแค่หน่อยนะครับโอซี โทรมาผ่านหน้าของโลกการนี่ ครับ เป็น ผู้ใหญ่โสรสเสื้อของมูซีสามัคคี นะครับนั่งโยมผู้ใหญ่โสรสจันทรีศิลป์ นะครับผู้ใหญ่โสรสจันทรีศิลป์
นั่นแน่นั่นแน่แน่นั่นแน่
นะครับนำทีม
สิกินกับข้าวกิน
ลูกหลาน
เออหันละ
นะครับผ่านหน้าของโลกการนี้
ไก่มาข้างกันอยู่ สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ เออให้ไว้แค่ยังมันลืมปับ
ผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนให้กำลังใจลูกเต้าลูกหลานนะครับในช่วงนี้เบิ่งแล้ว ว่าจะเป็น ท้องที่ท้องถิ่น ทางท่านสจนะครับลูกหลานของเรา นะครับนี่เตรียม เพื่อจะส่งเสริมประเพณีอันดีงาม
ออกมาเลยแม่นครับ
นะครับเบิ่งแล้วก็น่าภาคภูมิใจนะครับเห็นซ้อม แต่เราก็ไม่เป็นน้องนะครับเพิ่นเห็นการงานอยู่อิตาลีนะครับเพิ่นก็ส่งเสริมเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท นะครับขอขอขอโทษครับผ่านไปเลยครับ
นี่แหละนี่แบบนี้แหละนี่แบบนี้
แบบนี้ผ่านเลยกัน
นี่แบบนี้นี่แบบโมหานี่
ครับ
แบบโมหานี่ครับแบบโมหา
ไปเลยผ่านหน้ากองด้วยกัน
ครับ
นี่การแต่งกายของซีนะครับด้วยภาพสี เห็นบ่ อ่า แม่น เราก็ แต่งการแต่งกายด้วยชุด ครับขอขออนุญาตนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปหากอง กองเสื่องหมู่เก้าในจะพาเข้าไปยังไม่ทันแล้วตอนนี้ออกมาคน ทีมงานของพวกนั่นกองย่างนะประชาสัมพันธ์ได้ยินบ่ครับถ้าได้ยินออกมา สนามมาตัวเลยครับ
เอา
คณะเสื้อฟ้อนมาแล้วในท่านคนนี้จากคณะเสื้อแนวไหนครับนี่ผมมาใจเลยไหน
เอา หนาวแล้วแนวนี้ โอ้ยเรื่องนี้ที่หลายมาแล้วบอกว่ามันแบกของไปไหน ถ้ามันแบกของไปไหนเนาะนี่เนาะนี่วะ อ่า ผ่านไปทั้งโมหะทั้งโมซีนี่นะครับเออนี่มาแล้วของโมซี นะครับโอ้ยสวยงามหลาย นะครับ อืม นะครับนี่ ขบวนโค้งที่ผ่านหน้ากองอำนวยการขณะนี้นะ ทีมกลาง